ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว AppDisqus ทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำการตั้งค่า Action Center หรือ Notification Center บน Windows Phone 8.1 นะครับ ก็ตัวนี้มีเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวเต็ม Windows Phone 8.1 ตัวเต็มก็เพิ่งปล่อยให้อัปเดตแต่ละรุ่นบางรุ่นนะครับ ยังไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราขอมาทำ บทความแล้วก็คลิปวิดีโอแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Action Center Action Center นี้ก็คือตัวนี้นะครับ การใช้งานนั้นเราสามารถเรียกฟังก์ชันนี้ได้โดยการ ลากหน้าจอจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งในนี้ มันเป็นยังไง มันคือส่วนศูนย์รวมการแจ้งเตือนทั้งหมด เมื่อก่อน Windows Phone 8.1 นั้น โทษทีนะครับ เมื่อก่อน Windows Phone 8.0 ตัวเดิมนะครับ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เวลามีการแจ้งเตือนเข้ามา เราจะ พลาดการแจ้งเตือนไปได้ เพราะว่าระบบไม่มีการเก็บประวัติการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แต่สำหรับ Windows Phone 8.1 ให้ Action Center ตัวนี้มาแล้ว มันสามารถเก็บประวัติการแจ้งเตือนต่างๆเอาไว้ได้ อย่างเช่น Gmail หรือว่าอื่นๆมันก็จะแสดงทั้งหมดนะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือน เพียงเราลากแถบนี้ลงมาก็จะพบประวัติการแจ้งเตือนทั้งหมดทำให้เราไม่พลาดการแจ้งเตือนต่างๆ ที่ส่งเข้ามาในระบบนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มาดูว่าหน้าตาในนี้มันมีอะไรบ้าง แถบบนสุดจะเป็นทางลัดการตั้งค่านะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดบลูทูธก็ติ๊กอย่างนี้ ต้องการปิดก็ติ๊กอย่างนี้นะครับ โหมดเครื่องบิน นะครับ หรือว่าปิดโหมดเครื่องบินลักษณะนี้ทำได้ตามใจชอบนะครับ เราสามารถเปลี่ยน เมนูพวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาแถบตัวนี้เป็นแถบ การแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นแถบการแจ้งเตือนทั้งหมด ซึ่งการใช้งานถ้าเราต้องการเข้าสู่การแจ้งเตือนเราก็คลิกหนึ่งครั้งก็จะ เข้าสู่แอปนั้น อย่างเช่นตัวนี้เป็น Gmail นะครับ เราคลิกตัวนี้ก็จะเข้าสู่ Gmail ได้นะครับ ก็จะไปอ่านอีเมลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเราอยากเคลียร์ประวัติหรือลบประวัติการแจ้งเตือนนั้นเราก็เพียง ลากนิ้วนะครับ ที่แถบการแจ้งเตือนลากนิ้วไปด้านขวาแบบนี้ ลากไปจนสุดนะครับ แล้วก็แถบการแจ้งเตือนนี้ก็จะหายไปสำหรับแอปเดียวนะครับ แต่ถ้าต้องการลบทั้งหมดก็มี 2 วิธี วิธีแรกก็คือคลิกตรงนี้ clear all นะครับ ก็คือลบประวัติการแจ้งเตือนทั้งหมดเลย หรือว่าใช้นิ้วของเรา 2 นิ้ว ลากตัวนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วมันจะลบทั้งหมดนะครับ แต่ใน ตัวอย่างที่ผมให้ดูนี้มีการแจ้งเตือนแค่แอปเดียวนะครับ เลยเห็นไม่ชัด ความจริงถ้าเราลาก 2 นิ้ว มันจะลบการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าลากนิ้วเดียวมันจะลบแค่ เฉพาะแอปพลิเคชันนี้นะครับ ลากไปจนสุดหาย หมดไปแล้วการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้คือการใช้งานหน้านี้นะครับ ในหน้า Action Center ต่อไปเราจะมาดู ในการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเราสามารถเลื่อนตัวนี้แล้วเข้าตัวนี้ได้ Notification บวก Action นะครับ หรืออยากเข้าอีกช่องทางหนึ่งก็คือแถบนี้นะครับ ตัวนี้คือ Setting All เราก็คลิกตัวนี้ ก็เข้าสู่โหมดการ Setting ได้แบบง่ายๆนะครับ เข้าเมนูนี้เลย Notification กับ Action นะครับ พอเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่เราเห็น แถบแรกจะเป็นการจัดการแถบ เมนูทางลัดนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเมนูไหน อย่างเช่น ผม อยากเอาเมนูอื่นมาแทน Flight Mode หรือโหมดเครื่องบิน ก็คลิกที่โหมดเครื่องบินนะครับ คลิกที่ไอคอนนี้ ผมอยากเปลี่ยนตัวนี้ ผมก็คลิกตัวนี้ จากนั้นผมก็เลือกว่าจะเอาโหมดอะไรมาใส่ เอา โหมดแสง ผมก็คลิก โหมดแสงนะครับ อันนี้แล้วแต่เรา นะครับ แล้วแต่การตั้งค่าของเรา Location ลักษณะนี้ เราสามารถเลือกได้การตั้งค่าที่หลากหลายนะครับ เลือกได้หลากหลายตัวนะครับ ที่จะสร้างทางลัดในการตั้งค่า อันนี้คือแถบแรก แถบเมนูการตั้งค่า แถบที่ 2 ตัวนี้เป็นการให้เราติ๊กเลือก ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องนี้แสดงว่า ในหน้า lock screen เราจะแสดงแถบการแจ้งเตือนด้วย แต่ถ้าเราไม่เอาเครื่องหมายถูกในหน้า lock screen ก็จะไม่แสดงนะครับตัวอย่างเช่น ผมติ๊กถูกนะ ผมติ๊กถูกแล้วล็อกหน้าจอ เปิดมาอีกครั้ง ลากตัวนี้ลงมา มันจะมีแถบการแจ้งเตือนโผล่มาด้วยนะครับ ลักษณะนี้ แต่ถ้า ผมปิดตัวนี้นะครับ แล้วล็อกหน้าจอเกิดอะไรขึ้น เวลาลากลงมา มันจะลากได้แค่เมนูทางลัดแค่นี้ ลากลงมาอีกไม่ได้นะครับ มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์เวลาเราไม่ต้องการให้ใครเห็นแถบการแจ้งเตือนหรือว่าประวัติการแจ้งเตือนต่างๆของเรานะครับ บางทีเราอาจจะตั้งพินรหัสตั้งค่าไม่ให้ใครล็อกเข้าได้นะครับ ก็จะช่วยได้ ตัวนี้ก็จะไม่แสดงประวัติการแจ้งเตือนก็ไม่มีใครมารู้ความลับของเรานะครับ อันนี้เมนูที่ 2 ต่อมานะครับ ด้านล่าง เป็นการจัดการการแจ้งเตือนของแต่ละแอปพลิเคชันเป็นรายแอปเลย อย่างตัวนี้ แอปนี้เมื่อเข้ามาเราก็จะเห็นว่าเราสามารถเปิดและปิดการแจ้งเตือนใน Action Center ได้ เวลามีการแจ้งเตือนเข้ามา เราอยากให้มันแจ้งเตือนไหม อยากให้มันแสดงใน Action Center ไหมก็เลือกจากตัวนี้ จะเปิดหรือจะปิดก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่าผมเปิดไว้ ต่อมาก็คือ ให้มันโชว์แบนเนอร์ตอนแจ้งเตือนหรือเปล่า จะให้โชว์หรือไม่ให้โชว์ก็แล้วแต่ ต่อมาก็คือการเลือกเสียง เลือกไม่มีเสียงเลยก็ได้นะครับ จะเลือกไม่มีเสียงเลยก็ได้ หรือว่า เป็นปกติ หรือว่าเสียงอื่นๆ มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้แล้วแต่เรา ลำดับต่อมาก็คือติ๊กว่าจะให้มันสั่นเวลามีการแจ้งเตือนไหมนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือการตั้งค่าทั้งหมดของ Notification Center หรือ Action Center นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้งานดูได้ ลำดับต่อมาที่อยากแนะนำก็คือแอปพลิเคชัน นะครับ แอปพลิเคชัน ที่ผมลงเอาไว้ก็คือตัวนี้ นะครับ รอโหลดแป๊บนึง ก็คือ Quick Launcher นะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้เราจัดการ Action Center ได้ดีขึ้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับ ส่วนวิธีใช้งานอยู่ในบทความแล้วนะครับ หรืออยากเข้าไปดู เดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดหน่อยนะครับ วิธีการใช้งาน Quick Launcher นะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บ เราก็คลิกที่ Customize นะครับ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราอยากให้แจ้งเตือน ในหน้า Action Center ได้เลย ซึ่งมันจะมีเยอะกว่าการตั้งค่าปกติของ Action Center นะครับ มีเยอะ มีเพิ่มเติมเข้ามาให้เราเลือกเยอะนะครับ มีทั้ง Here Map Here ได้แสดงจะเห็นว่าเยอะมากนะครับ พอเราเลือกเสร็จ ติ๊กเข้าติ๊กออกเสร็จเรียบร้อยเราก็กด save เมนู save อยู่ด้านล่างนะครับ ติ๊กเสร็จแล้วเราก็กด save จากนั้นก็ออกมาแล้วก็กด enable ตัวนี้หนึ่งครั้ง เท่านี้ก็เรียบร้อย พอกลับไปดูใน Action Center เราก็เห็น Quick Launcher โผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ จะโผล่ขึ้นมารวมการแจ้งเตือนอื่นๆ ก็จะทำให้เราจัดการ Action Center ได้ดีขึ้นนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ไปลอง ใช้งานดูได้นะครับ ส่วนประวัติ ส่วนอัลกอริทึมหรือวิธีการทำงานของ Action Center เป็นอย่างไรบ้าง ผมไม่อธิบายในคลิปนะครับ ไปดูในบทความได้ว่า หลักการทำงานของมันเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขกับ Windows Phone ให้มากๆนะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้ ทั้งในบทความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้มีอะไร อยากแนะนำเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอก็บอกได้นะครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ